คะ
<laughs> เราก็ทำเต็มที่ค่ะด้วยกันเล่นดีมาก แบบว่าน้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็เต็มที่ทุกคนแบบว่า คืออย่างน้อยถ้าเราจะไม่ได้แชมป์เราก็ขอสักหนึ่งตำแหน่งที่เราจะ ทำเป็นแบบความภาคภูมิใจของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับหน่องสำหรับตำแหน่งนะคะ ก็ดีใจที่อย่างน้อยๆ ก็ยังสามารถช่วยทีมได้ แม้ว่าเป้าหมายเราอยากจะได้แชมป์แต่ว่าโอ้โหเส้นทางการเดินทางมามันก็แต่ละทีมก็ มีจุดเด่นมากแต่ละทีมก็ได้ที่ 3 ก็ถือว่า ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยค่ะ <laughs> ก็โอเคค่ะ
ก็สำหรับกิฟขอบอกเป็นภาพรวมของการแข่งนัดนี้ทั้งหมดนะคะจาก ข้อจำกัดหลายอย่างของทีมเราแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องสถานการณ์โควิดด้วยเตรียมทีมอะไรเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็พยายามตั้งใจจริงๆก็คือเป้าหมายเราก็อยากจะคว้าแชมป์แต่ว่าไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ยังได้เหรียญติดไม้ติดมือมาเป็นกำลังใจให้กับทีมต่อไปเพราะว่าหลังจากนี้นะคะทีมสุพรีมชลบุรีเทคของเราก็จะมีแข่งขันคงต้องเอาข้อผิดพลาดแล้วก็ข้อดีในการแข่งขันนัดนี้นะคะไปปรับปรุงเพราะว่าเราเลือกใช้ผู้เล่นที่จะใช้เล่นไทยแลนด์ลีกมาเล่นทั้งหมดเพราะว่าเราจะได้เห็นข้อดีข้อเสียแล้วก็ข้อที่ต้องปรับปรุงก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนนะคะหลังจากนี้นะคะเราจะมีแข่งขันไทยแลนด์ลีกก็ฝากติดตามให้กำลังใจพวกเรานะคะแล้วพวกเราก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานที่ดีแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกค่ะ
ขอบคุณค่ะ